กลับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับนะฮะ มาวันนี้มาดูเครื่องสองตัวนี่ครับ นี่ฮะ ตอนเช้าๆครับ เดี๋ยวมาถ่าย คลิป ให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับว่าเครื่องสองตัวนะครับ เอช โอ หก ซี นะครับเครื่อง HINO นะครับ HINO เอช โอ หก ซี นะครับ นี่ฮะ เหมือนกันนะครับ เอช โอ หก ซี เหมือนกันทั้งสองตัวนี้ แต่วันนี้ผมมาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ มามีคำถามนะครับ ถามผมสงสัยอยู่นะฮะ เนี่ยสงสัยว่าเครื่องสองตัวนี้รหัสตัวเดียวกันนะครับ เอช โอ หก ซี อ่า T นะครับลงท้ายด้วย T นะครับตัวนี้ทั้งคู่นี้จะเป็น เทอร์โบทั้งคู่นะครับแต่ ตัวนู้น จะ มีการถอด เทอร์โบออกครับเทอร์โบพังนะครับก็เลยถอดออกนะฮะ เครื่องสองตัวนี้ อ่า มันมีจุดต่างกันเยอะเลยนะครับผมก็เลยมาถ่าย คลิป ถาม เอฟ ซี นะครับบางทีอาจจะมีคนรู้นะครับว่ามันเป็น แบบไหนนะครับทำไมมันต่างกันหลายจุดเลยนะครับ แต่รหัสเครื่องเหมือนกันนะฮะ เครื่องตัวนี้จะตัดออกจากรถบัสที่ อำเภอโชคชัย จังหวัดโคราชนะครับ ขับมานะครับคันนี้ขับมาเลยนะฮะขับมาถึงกาฬสินธุ์เลยส่วนเครื่องตัวนี้ เป็นเครื่อง มาจาก ชัยภูมินะครับเป็นรถบัสเหมือนกัน ผมขับมานะฮะขับมากับมือเองนะฮะ ตัวนี้ไม่แน่ใจนะว่าหัวหน้าสอนขับมาหรือว่าผมขับมานะครับตัวนี้ อ่าน่าจะผมผมผมขับมาครับตัวนี้ผมขับมา นี่ฮะ สองสองตัวนี้ไม่มีใบคุมทั้งคู่นะครับ ทั้งสองตัวนี้นะครับ ทำไมถึงไม่มีใบคุมเครื่องล่ะครับ ตัวนี้มันโอน โอนไม่ได้ครับตัวนี้นะ เขามีการ ดัดแปลงนะครับดัดแปลงหมายเลขเครื่อง ตัวนี้นะฮะนี่ฮะ ต้องดูให้ดีนะครับเครื่องเก่านะครับ นี่ฮะ น่าจะมีการเจียมาครับ เจียมาแล้วโอนไม่ได้นะ สันนิษฐานนะครับแต่ผมดูเหมือนเขาเจียมาครับ ส่วนเครื่องตัวนี้นะฮะ มันไม่มีใบคุมมานะฮะตัวนี้ เขาไม่ได้แจ้งลงเล่มนะครับเลยไม่มีใบคุมนะครับ แต่ ลูกค้าบอกว่าออกใบอินวอยให้ได้ไหม เดี๋ยวนี้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ขนส่งเขี้ยวเหลือเกินครับ ขนส่งเขี้ยว แต่ก่อน ช่วง สามสี่ ปีหลังออกได้ครับ แต่เดี๋ยวนี้ออกไม่ได้ครับ มามาดูกันครับสองตัวนี้มันต่างกันแบบไหนนะฮะ นี่ฮะ บางคนก็เห็นคร่าวๆแล้วว่าต่างกัน <laughs> เทอร์โบตัวหนึ่งไม่มีเทอร์โบตัวหนึ่งมีเทอร์โบ นะฮะแต่ตัวนี้มีเทอร์โบนะครับแต่เทอร์โบมันพังนะครับก็เลย เจ้าของเดิมเขาถอดออกแล้วก็แปลงนะฮะ ดูกันแปลงซะก่อนครับนี่ฮะโยงท่อไอดีออกมา ฝั่งขวาเลยนี่ฮะท่อไอเสีย นี่ฮะ มีหลายจุดครับนี่ฮะสังเกตนะฮะ ตัวนี้ไดชาร์จเดิมๆครับของ เอช โอ เลยนะ ตัวนี้นะฮะ นะมาดูไดชาร์จก่อนนะครับ ไดชาร์จฝั่งนี้จะอยู่ฝั่งขวานะครับฝั่งนี้นะแต่ตัวนั้นจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับนี่ฮะ เพราะอะไร นี่ฮะ เป็นเพราะอะไรทำไมมันอยู่คนละฝั่งนะฮะ คือตัวนี้ปั๊มลมจะอยู่หน้าปั๊มนะครับ หน้าปั๊มดีเซลนะครับนี่ฮะ เห็นไหมครับ นี่ฮะ มันจะอยู่หน้าปั๊มนะครับตัวนี้แต่ตัวนี้มาดูครับ นี่ฮะ ตัวนี้จะอยู่ฝั่งขวาครับนี่ฮะ ไม่ได้อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ นี่ฮะปั๊มลมจะอยู่ฝั่งนี้ครับอยู่โดดๆเลยครับ นี่ฮะ ปั๊มลมจะอยู่ฝั่งนี้ครับ ตัวนี้ปั๊มลมใหญ่ด้วยนะครับตัวนี้นี่ฮะกระบอกสูบใหญ่เลย ปั๊มลมได้เร็ว นี่ฮะ ปั๊ม power ปั๊มลมจะอยู่ฝั่งขวาครับตัวนี้ตัวนั้นจะอยู่ฝั่ง ซ้ายครับนะฮะเห็นไหมฮะ นี่ฮะ ตัวนั้นปั๊มลมเล็กครับกระบอกสูบเล็กกว่า นี่ฮะจุดที่ต่างกันนะครับ อ่ะเทอร์โบนี่เป็นธรรมดาอยู่แล้วครับตัวนั้นไม่มีเทอร์โบแต่ถ้าเทอร์โบมีก็เหมือนกันเลยครับ มีสองจุดครับ นี่ฮะ แล้วก็อีก จุดหนึ่งครับ มาดูครับ ปั๊มครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊ม เล็กนะฮะเล็กกว่า นี่ฮะ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊มใหญ่ดูครับ นี่ ผมไม่แน่ใจลองคอมเมนต์มานะฮะรหัสโค้ดเดียวกันนะครับเนี่ย เอช โอ หก ซี นะครับ T ตัวนี้เป็น ที แอล ครับตัวนี้เป็น ที แอล นะครับ แต่ส่วนตัวนี้เป็น อ่า เอช โอ หก ซี ที เอฟ นี่ฮะรหัสมัน งงมากครับ ที่ต่างกันก็มีปั๊มลมอยู่ ปั๊มลมปั๊มนะครับปั๊มโซล่า ต่างกันแล้วก็แป๊บหัวฉีดครับเอ้ยไม่ใช่ หัวฉีดครับนี่ฮะหัวฉีดตัวนี้จะใหญ่ๆนะฮะ ใหญ่ๆแล้วก็มีน็อตนะฮะจับหัวฉีดอีกทีหนึ่งนะฮะส่วนตัวนี้ นี่ฮะ จะเป็นหัวฉีดเล็กครับ ไม่มีน็อตยึดลงมาต่อจากตรงนี้นะครับแล้วก็ขันน็อตเลยขันน็อตเบอร์สิบเจ็ดเลย นี่ฮะ ต่างกันครับ รหัสมันก็ ผม รหัสมันก็ต่างกันหน่อยนะฮะแต่ แรงม้าล่ะครับทีนี้ แรงม้ามันจะต่างกันไหมครับ นี่ฮะถ้ามันมีเทอร์โบเหมือนกันนี่ผมว่า แรงม้ามันจะต่างกันไหม ผมก็สงสัยผมก็เลยถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะฮะ ส่วนเรื่องไดสตาร์ทนี่ไม่มีปัญหาครับตัวนี้เป็นเดิมๆนะครับเขาถ่ายเอ้ยเขาเปลี่ยนมาแล้วครับ นะฮะเอ้ยฝั่งนี้เขาเปลี่ยนมาแล้วนะครับนี่ฮะเป็นได ของ จีนเกาหลีอย่างนี้นะฮะ ส่วนตัวนี้เป็นไดเดิมๆนะครับเนี่ย ได เอช โอ ไดญี่ปุ่นเลย นะฮะจุดต่างกันก็มีอยู่ สี่ห้า จุดนะครับ ที่ไม่เหมือนกันนะฮะ แต่ส่วนหัวหมูพวกนี้ เขาเปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนได้ ตรงนี้นะตัวนี้จะเป็นหัวหมู คัดสิบสามนะครับตัวนี้นี่ฮะ หัวหมูคัดสิบสามตัวนี้ส่วนนี้ตัวนี้จะเป็นคัดสิบสี่ครับนะฮะ หัวหมูก็ต่างกันนะครับ ใครมีความรู้หรือว่า ขอลองคอมเมนต์มาดูครับ ลองคอมเมนต์มาดูนะครับส่วนเกียร์พวกนี้ก็ มันก็ต่างกันอยู่แล้วครับ เกียร์ เอช โอ นะครับมันจะมีสองรุ่น เกียร์ เอช โอ นะฮะ ตัวนี้จะเป็นเซฟเดี่ยวครับ นะฮะตัวนี้เป็นเซฟเดี่ยวส่วนตัวนั้นจะเป็น ฝาฝาเซฟสองชั้นนะครับนะฮะ เนี่ยมีน็อตยึดสี่ตัว นี่ฮะ ส่วนเกียร์ตัวนี้ หัวหมูตัวนี้นะครับเป็นหัวหมู แปลงครับ แปลงมา ตัวนี้นะจะใส่คัดสิบสามนะครับจะใส่ของอีซูก็ได้นะครับหรือว่าจะใส่ของฮีโน่แบบนี้ก็ได้นะฮะนะฮะ จะมี น็อตตรงนี้ครับเจาะ ว่ามันจะไม่ตรงกันตรงน็อตเนี่ยฮะแต่ใส่ได้ครับตัวนี้หัวหมูตัวนี้นะ นี่ฮะเครื่องสองตัวนี้ครับ ก็ลอง คอมเมนต์มาดูครับว่าตัวนี้มันกี่แรงนะครับแต่ตัวนี้ผมว่ามันสองร้อยสิบนะครับ แต่ตัวนี้ถ้ามีเทอร์โบไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับว่ามันมันจะสองร้อยสิบเหมือนกันไหมเพราะว่า ตัวนี้มันปั๊มใหญ่มากเลยครับ ปั๊มใหญ่ครับ นี่ฮะ ใหญ่ต่างกันเลย ข้างบนจะมีน็อตยึดนะฮะแป๊บหัวฉีดสองฝั่งเลย เร่งข้างเหมือนกันนะครับตรงนี้ นะก็ลองคอมเมนต์มาดูครับผม นะ เครื่องดีทั้งคู่เลยครับใครอยากได้ก็ลองเข้ามาดูครับ สองตัวนี้ หรือว่า ใครจะไปปั่นไฟ ท่อซิ่งอย่างนี้ฮะเข้ามาดูครับนี่ฮะ สองตัวนี้ครับ ราคาก็ลองโทรมาถามนะครับ นี่ฮะ ก็ไม่แพงครับราคา คุยกันได้ครับ เครื่องเกียร์จะเอาเครื่องเกียร์หรือว่าเอา เครื่องเปล่าๆนะครับ คุยกันได้ครับ ส่วนกองฝั่งนี้เดี๋ยวผมดูกองฝั่งนี้ก่อนเหมือนกันไหม กองก็ไม่เหมือนนะครับ นะฮะ กองไม่เหมือนกันเลย นะฮะตอนเช้าๆครับ F ถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูกันครับ ก็ลองเข้ามาดูครับอ่ะ เครื่องตัวนี้ก็เฉพาะเครื่องก็อยู่ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับตัวนี้เอา แปดหมื่นห้าพัน พอ ใครอยากได้ก็ลองเข้ามาดูนะครับ เฉพาะเครื่องนะครับไม่มีใบคุม ส่งทั่วประเทศครับเครื่องตัวนี้นะฮะ ไป ฝากไว้ด้วยครับกับเครื่อง เอช โอ หก ซี ครับเทอร์โบ แล้วก็เทอร์โบถอดออกครับสองตัวนี้ ใครอยากได้อะไรก็ ลองเข้ามาดูได้ครับผมที่ ร้านบ้านหนองแปนะครับร้านมาวินเชียงกงนะครับ ไป คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ